คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ใกล้ๆปีใหม่แบบนี้ครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองของธุรกิจร้านอาหารครับโดยเฉพาะร้านอาหารที่บริการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ครับถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำเงินในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับวันนี้ครับผมมาที่นี่ครับที่ร้านตีโภชนาครับก็เป็นร้านเป็ดย่างหนังกรอบชื่อดังครับต้องบอกว่าความอร่อยเนี่ยระดับเชลชวนชิมครับตอนนี้ก็มาพูดคุยกับผู้ประกอบการครับคุณณัฐพรนะครับหรือว่าน้องตาลครับสวัสดีน้องตาลนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตีโภชนาเนี่ย20 ปีแล้วเหรอครับ
20 ปีแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะที่อยู่กับลูกค้าครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามีลูกค้าประจำเนี่ยมากมายเลย
ค่ะ มากเลย
นะครับก็ช่วงบ่ายๆช่วงกลางวันเนี่ยนะลูกค้าเยอะเลย
แน่นร้านเลยค่ะ
แน่นร้านนะครับเพราะเราเปิดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
ถึง6 โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นว่าลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะฮะนี่นะฮะก็กลุ่มคนทำงานทั่วไปนะทุกวัยเลยมานั่งทานกันนะครับถ้าพูดถึงตีโภชนาเมนูที่เป็นพระเอกเลยเด็ดเลยเนี่ย
ค่ะ ทุกวัยค่ะ ที่เด็ดเลยนะคะ
คือ
เป็ดย่างหนังกรอบค่ะ
เป็ดย่างหนังกรอบคุณผู้ชมครับนะอร่อยสูตรเด็ดเลยนะฮะ
ค่ะ สูตรเด็ดของเรา
จุดเด่นสูตรเด็ดเลยของเป็ดย่างหนังกรอบของตีโภชนาคืออะไรครับ
ค่ะ สูตรเด็ดเลยนะคะกว่าจะได้เป็ดย่างหนังกรอบนี่คือผ่านขั้นตอนมากมายค่ะพี่
ครับ ครับ
หมักเครื่องเทศข้ามคืนนะคะ ข้ามคืนเช้ามาเนี่ยย่างตอนเช้าๆนะคะ 45 นาทีค่ะ
ย่าง45นาทีแต่ก่อนย่างเนี่ยนะต้องบอกว่าหมักด้วยเครื่องเทศ
ค่ะ เยอะมาก เครื่องเทศที่เราทำเองด้วยนะคะ
<laughs> เลยครับ
ค่ะ เป็นเครื่องพะโล้ที่คุณป๋าเขาคิดทำเองค่ะ
อ๋อเป็นสูตรลับนะต้องบอกว่า
ค่ะ
20-30 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับนะสูตรเป็ดย่างหนังกรอบของตีโภชนาต้องบอกว่าอร่อยเด็ดนะหลายคนที่ทานก็ติดใจ
ค่ะ ค่ะ
รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยเหรอครับ
รับจัดด้วยค่ะ ออกทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะพี่ในโรงแรม
เลยครับ
indoor outdoor ออกหมดค่ะ
อ๋อเหรอฮะลูกค้าก็มีทั้งบริษัทห้างร้านเอกชนทั่วไป
ค่ะ
นะครับรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆก็ใช้บริการที่ตีโภชนา
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่แหละค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมครับช่วงที่ใกล้ๆปีใหม่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลายๆที่เนี่ยนะทั้งภาครัฐเอกชนเขาก็จะมีงานเลี้ยงกัน
ใช่
ตีโภชนาก็ไปบริการนอกสถานที่ด้วย
บริการค่ะ
เลยครับ ไปย่างที่นั่นเลย
ย่างที่นั่นด้วยค่ะ หรือว่าจะให้ย่างที่นี่แล้วไปเสิร์ฟที่นู่นก็ได้ค่ะ
ได้เลยนะแต่ร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้อนๆค่ะ
นะแล้วก็ตอนนี้ให้บริการเรียกว่าทั้งกรุงเทพปริมณฑล
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลยนะ
ได้หมดค่ะ <laughs> ไปหมดค่ะ
ครับ ไปหมดจะกี่ตัวก็ว่ามาเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญแหมเป็ดย่างตีโภชนาอร่อยจากร้านจะไปเสิร์ฟคุณถึงที่เลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่านี่แหละครับเป็นโอกาสของธุรกิจร้านอาหารจริงๆครับถ้าเจ้าของธุรกิจร้านอาหารนะครับมองเรื่องของงานจัดเลี้ยงนอกสถานที่ในเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะเทศกาลที่เรียกว่าใกล้ๆปีใหม่แบบนี้นะครับซึ่งทุกหน่วยงานเองก็เรียกว่ามีงานเลี้ยงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วหลายคนไม่ได้ทำอาหารเองหรอกครับ ใช้บริการร้านอาหารบ้างบริการโต๊ะจีนบ้าง
ค่ะสะดวกกว่า
นะครับ สะดวกกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอุปกรณ์เราก็ยกไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็คนเราก็เอาไปนะเครื่องไม้เครื่องมือวัตถุดิบไปย่างกันเลยเตรียมให้หมดเลยก็สะดวกสบายครับนอกจากนั้นแล้วเมนูที่ตีโภชนาไม่ได้มีแค่เป็ดย่างหนังกรอบอย่างเดียว
เราเตรียมให้หมด ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
จะมีหมูแดงลมควันนะคะ
อ๋อ
หมูกรอบย่างค่ะเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองค่ะ
ครับ ครับ
กระเพาะปลาเอ็นหมู
ครับ
หรือว่าจะเป็นพวกบะหมี่หยกเราก็ทำเองนะคะ
บะหมี่หยกใบเตยบะหมี่ทำเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ
ที่นี่ก็อร่อยด้วย
อร่อยขึ้นชื่อค่ะ
แหมพูดแล้วน้ำลายไหลคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตไปชิมอาหารที่ข้างในนะฮะ
ค่ะ
เมนูหลากหลายเลยคุณผู้ชมตามผมมาครับเดี๋ยวไปชิมเมนูเด็ดๆของตีโภชนากันจะตามไปครับ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูเด็ดของร้านตีโภชนากันครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเต็มโต๊ะเลยน้องการ
ค่ะ
นะครับหลากหลายมากเลยล้วนเป็นเมนูที่ขายดีทั้งนั้นเลย
ขายดีค่ะ
ใช่ไหมครับเอาเริ่มที่ตัวไหนก่อนครับ
เริ่มที่เป็ดย่างหนังกรอบค่ะขายดีที่สุด
เลยครับอันนี้ต้องบอกว่าพระเอกเลย
พระเอกค่ะ
ทุกโต๊ะมาที่ร้านเนี่ยต้องสั่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็ดย่างหนังกรอบ
เป็ดย่างหนังกรอบคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่น้องตาเล่าให้ฟังนะครับกว่าจะได้ทานเป็ดย่างหนังกรอบเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลาเหมือนกัน
ใช้เวลานานค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะหมักกันข้ามคืนย่างอีก45นาทีนะคะ
กว่าจะได้ทานนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นเลยคุณผู้ชมครับหนังกรอบแหมน่าทานมากเลยนะด้วยสีสันนะฮะแล้วที่สำคัญเสิร์ฟร้อนด้วยนะ
ค่ะ เสิร์ฟร้อนค่ะ
ครับ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับกรอบนุ่มนะครับ เครื่องเทศก็หอมมากเลย
หอมนะคะ
นะครับเยี่ยมจริงนะครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ และเป็ดย่างหนังกรอบนี่คือเมนูที่เรียกว่าลูกค้าให้เราไปจัดเลี้ยงนอกสถานที่เห็นบอกบางที่400-500
จะเป็น
ตัวเลยเหรอ
400-500ตัวก็มีค่ะ
อยู่ที่งานเล็กงานใหญ่ได้หมด
ใช่ค่ะ
รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ถ้าเป็นเป็ดเนี่ยอย่างน้อยกี่ตัวครับ
อย่างน้อยก็20ตัวก็ไปแล้วค่ะ
20 ตัวก็ไปแล้ว
ค่ะ
มีเมนูไหนอยากแนะนำไหมครับ
มีแนะนำก็จะเป็นหมูแดงหมูกรอบอันนี้นะคะ
อ๋อหมูแดงหมูกรอบรมควันเหรอฮะ
หมูแดงลมควันค่ะ หมูกรอบของเราก็จะเป็นหมูกรอบย่างค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยหอมรมควันใช่ไหมครับ
หอมกลิ่นควันค่ะ
หอมกลิ่นควันคุณผู้ชมครับ อร่อยมากมีตัวไหนอีกครับน้องตาล
แล้วก็จะเป็นบะหมี่หยกค่ะอันนี้เราก็ทำเองที่ร้านนวดเส้นเองค่ะ
เลยครับ
ค่ะ เป็นบะหมี่หยกใบเตยนะคะ
เป็นบะหมี่หยกใบเตยนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ คั้นน้ำใบเตยสดๆมาเลยนะคะอันนี้
เลยฮะ อุ้ยหอมกลิ่นใบเตย
หอมไหมคะ
นะครับหอมมากเลย
ไข่ล้วนๆด้วยนะคะอันนี้
เส้นเล็กเหนียวนุ่มเลย
ค่ะ
นะฮะ ต้องบอกว่าหลายคนมาก็ติดอกติดใจบะหมี่หยก
บะหมี่หยก
นะครับทานคู่กับเป็ดคุณผู้ชมครับ แหมเข้ากันแล้วต้องบอกว่า อร่อยสุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ
บะหมี่หยกครับไปเมนูไหนต่อครับ
เมนูปีกขาเป็ดอบหม้อดินค่ะ
นี่ละฮะโอ้โห อบหม้อดินนะใหญ่ๆแบบนี้เลย
ค่ะ มานี่เสิร์ฟทีควันขโมงเลย
ควันขโมงเลยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเราอบมาทีละหม้อเลย
<laughs> อร่อยตรงความร้อนนี่แหละใช่ไหมครับมีทั้งปีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีปีกมีขามีปากค่ะ
ครับ มีปากด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคุณผู้ชมครับก็เก่งเรื่องเป็ดจริงๆนะ
<laughs>
<laughs> นะครับเมนูต่อไป
ต่อไปเป็นเกี๊ยวนึ่งค่ะ
เกี๊ยวนึ่งนี่นะครับ
เกี๊ยวหมูนึ่งใช่ค่ะ
เป็นเกี๊ยวหมูนะ
ใช่ค่ะทำเอง
ครับ ทำเองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับไปเมนูต่อไปครับ
ค่ะ เมนูผักนะคะผักกวางตุ้งน้ำมันหอยค่ะ
อ๋อเมนูต่อไปครับ
อันนี้ค่ะก็จะเป็นเห็ดออรินจิ ใส่หมูกรอบด้วยนะคะ
เห็ดออรินจินะฮะ
ค่ะ
โอ้ใส่หมูกรอบด้วยเหรอฮะเมนูต่อไปครับ
ค่ะ เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองค่ะ
เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดอง
ค่ะอันนี้ก็ขึ้นชื่อประจำร้านเหมือนกัน
นี่ เหรอฮะเป็นเมนูที่เด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับมีอะไรอยากแนะนำอีกครับ
ค่ะ ใช่ ก็มีผักดองน้ำมันงาค่ะ
ผักดองน้ำมันงาคุณผู้ชมครับนี่เลย นะฮะ โอ้โห
เป็นออเดิร์ฟก็ได้นะคะอันนี้
ออเดิร์ฟก็ได้
หรือว่าซื้อกลับบ้านทานกับข้าวต้ม
ขายเป็นกล่องใช่ไหมครับ
เป็นกล่องค่ะ
แล้วนี่เลยข้างหน้าเนี่ยเห็นบอกขายดีมาก
อันนี้ แนะนำค่ะบ๊ะจ่างค่ะ
ครับ บะจ่างทรงเครื่องเป็นไส้อะไรครับ
ค่ะ มีทั้งไส้หมูดั้งเดิมนะคะแล้วก็เป็ดย่าง
ครับ นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างไม่เหมือนใคร
<laughs> ค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวครับบ๊ะจ่างไส้เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
นอกจากนั้นเมนูยังมีอีกเยอะใช่ไหมครับให้เลือก
มีอีกมากเลยค่ะเป็น10
ครับกระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะปลาน้ำแดงเอ็นหมูตุ๋นค่ะ
ครับ
เป็ดตุ๋นยาจีนที่ยังไม่ได้มาเสิร์ฟในอีกหลายอย่างค่ะ
ครับแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเมนูที่ขายดีประจำร้านสีโภชนาด้วยนะครับทั้งลูกค้ามาทานที่นี่ครับแล้วก็เฉพาะเนี่ยฮะเทศกาลปีใหม่แบบนี้ จัดเลี้ยงนะครับพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับจะให้บริการคุณผู้ชมทั่วประเทศ
พร้อมค่ะ พร้อมยินดีค่ะ
นะครับทั้งเป็ดย่างและเมนูอื่นๆคุณผู้ชมครับท่านใดมีงานนะครับไม่ต้องไปทำอาหารเองแล้วครับแต่ใช้บริการที่นี่ได้เลย
<laughs> ได้
นะครับก็บริการลูกค้าทั้งกรุงเทพปริมณฑล
ค่ะ
นะครับเป็ดย่างต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์คุณผู้ชมครับนะอร่อยมากนะครับเป็ดย่างหนังกรอบของสีโภชนาครับแล้วเราไปดูขั้นตอนดูวิธีการทำหน่อย
อร่อย ได้ค่ะ
การทำเป็ดย่างทำยังไงกว่าจะได้เป็ดย่างที่อร่อยแบบนี้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเข้าไปในครัวครับไปดูการทำเป็ดย่างของสีโภชนากันครับเดี๋ยวตามไปครับ
เชิญค่ะ
เรามาดูขั้นตอนกระบวนการทำเป็ดย่างหนังกรอบของสีโภชนาครับคุณผู้ชมครับน้องตาลเริ่มต้นยังไงครับจะทำเป็ดย่างหนังกรอบเนี่ย
เราเริ่มด้วยคัดเป็ดสดๆนะคะไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้โหเป็ดอะไรครับเนี่ย
เป็นเป็ดเชอรี่ค่ะ
เป็ดเชอรี่ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ คัดมาปุ๊บนะคะเราก็ไป หมักเครื่องเทศ
ครับ
ข้ามคืนนะคะ
อ๋อ
ค่ะข้ามคืนผึ่งลมไว้ให้แห้งเช้ามาแล้วก็มาย่าง
นี่สีธรรมชาติมากเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะของเราไม่ชุบสีค่ะ
อ๋อไม่ใส่สีเหรอฮะ
ไม่ใส่สีเลย
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติค่ะ
หมักเรียบร้อยนะครับ
หมักเรียบร้อยปุ๊บเข้าตู้ย่างเลยค่ะ
เข้าตู้ย่างเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ตู้แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับกำลังย่างกันตรงนี้เลยเห็นร้อนมากเลยเตา
ร้อนค่ะ
ครับใช้เวลานานไหมเนี่ยย่างตรงนี้
ใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีค่ะ
45 นาทีนะครับคุณผู้ชมกว่าจะได้ทาน ตัวนี้ย่างไปสักกี่นาทีแล้วครับเนี่ย
อันนี้น่าจะสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเริ่มเหลืองแล้วนะเนี่ย
ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ
หน้าหนังก็เริ่มกรอบแล้ว
ค่ะ
นะครับ แหมนี่แหละคุณผู้ชมครับเห็นร้อนๆกันตรงนี้เลยย่างสดใหม่กันอย่างนี้ตลอดเลย
ย่างสดใหม่ทั้งวันค่ะ
ทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมครับก็โอ้จำนวนมากทีเดียวเพื่อให้บริการลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ก็45 นาทีผ่านไปก็จะได้เป็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็ดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เป็ดย่าง นะฮะ อ๋ออย่างนี้เลย
สีออกมาแตกต่างกันเลยนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมครับ โอ้นี่นะฮะ หอมด้วยนะ
หอม
<laughs> หอมด้วยน่าทานนะครับแหมหนังกรอบนะครับ
<laughs> หนังกรอบค่ะ
นี่ได้มาเรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็มาสับเพื่อจะให้บริการลูกค้า
ค่ะ
นะครับที่ย่างเสร็จก็เห็นเรียงรายอยู่นี่แหละครับเยอะแยะเลยจริงๆนอกจากเป็ดย่างหนังกรอบก็ยังมีเป็ดพะโล้ด้วยเหรอ
ค่ะ มีเป็ดพะโล้ด้วยค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ไหว้เจ้านี่ก็สั่งได้เลย
ได้เลยที่นี่เลยนะครับขายยังไงเป็ดย่างหนังกรอบที่นี่
ค่ะ เป็ดย่างตัวละ440ค่ะ
440นะครับต่อตัวเพราะว่าตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับนะกินกันทั้งบ้านแล้วครับ
ค่ะ ตัวใหญ่ ค่ะ <laughs> เป็ดพะโล้400ค่ะ
<laughs> นะฮะถ้าเป็ดพะโล้แล้วครับ 400นะครับ แล้วก็รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ก็
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับขั้นต่ำกี่ตัวครับ
ค่ะ 20ตัวค่ะ
20 ตัวนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงใกล้ๆเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับหลายๆองค์กรหน่วยงานภาครัฐเอกชน
ค่ะ
กำลังจะจัดงานเลี้ยงกันหรือแบบครอบครัวก็ได้
ได้ค่ะ
นะครับสั่งเป็ดย่างที่ตีโภชนานะครับเป็ดย่างหนังกรอบต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริง
ไม่ผิดหวังค่ะ
นะครับขอบคุณคุณณัฐพรหรือว่าน้องตาลที่ร่วมรายการขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับ4ช่วงของรายการ SME มือโปรสัปดาห์นี้ครับอย่างเข้มข้นน่าสนใจเช่นเคยครับเป็นลู่ทางในการสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับคุณผู้ชมครับรายการ SME มือโปรสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีและทีมงานต้องลาไปก่อนครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ